เป็นเพลงรักแท้ของหนูมิวต่อให้ระยะทางไกลทน ก็ไม่แอบควางทางของใจต่อให้ฟ้าที่ดูกว้างใหญ่รักกว้างกว่านั้นคำว่ารักไม่เคยแพ้อะไรหทั้งสองหัวใจเองเคียงข้างกันรักที่จบลงคงแค่เพียงพรรักกัน สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้่านก็คือเธอไม่ต้องการถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเปลี่ยนหัวใจตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตที่คิดให้เราพบเจอจะก็เธอไว้ให้นานเท่าน,านั้น ฟ้าและดินจะควางนักเราจะข้ามผ่านไปไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราไกลก,กว่านั้นแม้แว,ว่าคนทั้งโลกจะแย่ให้เรารักกันแต่แตฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใดจาก,จากท้ที่หัวใจฉันมีเธอแม้แว่าเราต้องเจอเรื่ จับมือกันไว้เท่านั้นพอสิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพก้ก็คือเธอไม่ต้องการถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเป็นหัวใจกลาบได้ที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนีีนเอาไว้ให้เธอ ไม่ใช่ตาชีวิตที่คิดให้เราพบเจอจะเขาเธอไว้นั้นเท่าน,านั้นฝันและดินจะควางเราจะข้ามผ่านไปแกลแสนไกลเท่าไหรหัวใจเราใกล้กว่าน,านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด จะความและเราจะข้ามผ่านไปแค่ส้นแค้เธอแไ่หัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทางโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แค้สิ่งสด